สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของยายไพเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะยายไพบอกว่างวดที่แล้วของยายไพเข้าตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าบ่เห็นว่าซั่นบ่อยากบ่ถามหาอีกรอบนึงนะคะ มาตามต่อจ้ามาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งจ้างวดนี้ยายไพเด่นหนึ่งตัวเดียวเด้อพี่น้อง เด่นหนึ่งตัวเดียวนะคะ สามตัว311พี่น้องกี่ตัด13หรือ31นำก็ได้เด้อพี่น้องเด้ออะไรก็11เนาะเจาะไปที่11 13 15เนาะจ้าชุดวินอยู่ที่13528เป็นหยังคือมีหลายตัววะติพี่น้องคะเพราะว่ามีสองสูตรเนาะยายไพ่เอามาจับมัดโฮมกันนะคะ พี่น้องคะมีสองสูตรเอาเลขสองสูตรมาจับ มัดโฮมกันนะคะ พี่น้องเนาะ มาต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอสตางว่าซั่นแอสตางบอกว่าเลขดับ5บนเด้องวดที่แล้วดับ3ว่าซั่นผู้ใดมักเลขดับค่อยแคปหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะบางคนเห็นเพิ่นบอกว่าบ่ค่อยมักเลขดับปานใดยายไพ่ว่าซั่น อันผู้ใดบ่มักดับก็ผ่านไปก่อนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดมักดับก็ค่อยจวดนะคะ แอสตางบอกว่าดับ5บนนะคะ พี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอสตางคือกันเพิ่นบอกว่าเลขเด่นได้บาทที่นี่งวดที่แล้วนะคะ พี่น้องคะ เด่นหานะจ๊ะไม่ติดเลขบ่ติด ระวัง เจ้ามือสิกินเด้อว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วติดหางวดนี้เพิ่นบอกว่า7890นะคะเลขติดมาได้บนล่างนะคะ พี่น้องงวดนี้นะจ๊ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดกอยใจนะคะ พี่น้องงวดที่แล้วเข้า72เข้าตกกลับเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า60 61 62 50 51 52นะคะมากับพิจารณานำเพิ่นได้นะคะ พี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของหวยซุ่มแพ้ว่าซั่นพี่น้อง หวยชุมแพบอกว่าเด่น4กับ5ว่าซั่นพี่น้องจ๋าเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียว539ว่าซั่นสำหรับแนวทางหวยชุมแพเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างตัวเดียวเนาะค่ะอันนี้เด่นล่างเทพบัลลือนะคะเพิ่นบอกว่าเด่น1ว่าซั่นพี่น้องจ๋ายายไพศรีมีโมเหรอเด้เด่นบนล่าง1นะคะ ตัวรองก็คือเพิ่นบอกว่าตัวรองอยู่ที่9ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดวูดเนาะแอดวูดบอกว่าเด็กเด่นล่าง4กับ5นะจ๊ะเน้นๆ64กับ94ว่าซั่น ชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดวูดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตูนนักคำนวณว่าซั่นงวดที่แล้วเด่น2เข้า27เนาะงวดนี้เด่น7กับ1ว่าซั่น47 61 57และ81ตูนักคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้อง แคปหน้าจอได้เลยนะคะแม่นมากคันเทพเพิ่นบอกว่าเด่น0ได้พี่น้องวันนี้00 01 02 05และ08เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางโดนๆยายไพ่อยากหามาให้เนาะพี่น้องเนาะดาวลายเจ็ดสีนะคะ มาเบิ่งจ้าดาวลายเจ็ดสีงวดที่แล้วเด่น2กับ3มา2เนาะจ้ะน้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น5กับ6น่าจะเป็นแนวทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะแนวทางล่างยายไพ่หาบ่เห็นนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นถามหาว่ายายไพ่อยากได้ดาวลายเจ็ดสีว่าซั่นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะเพิ่นบอกว่ารัฐบาลเด่น10หน่วยเด่น10หน่วยข้างเทิงว่าซั่นงวดที่แล้วเด่น7งวดนี้เด่น9เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมาลี่เด่นลางเนาะค่ะพี่น้องคะเด่นลาง2ตัวตรงว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเอาขยายเนาะพี่น้องเนาะขยายค่ะเพิ่นบอกว่า05 07 45 50นะคะแล้วก็54 70และ78นะคะ7ชุด ถ้าเป็นเบิ้ลก็55ว่าซั่นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดวันชัยบอกว่าหลักร้อยงวดนี้5ตัวเดียวแขนๆว่าซั่นทดลองสูตรระยะสั้นเด้อพี่น้องคะว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะต่อไปแล้วจ้า10หน่วยล่างแอดน้ำทิพย์เนาะค่ะแอดหนูน้ำนี่แหละเนาะจ้า10หน่วยล่างงวดที่แล้ว5 6 7มา5นะคะงวดนี้1 2 3ผู้ใดมาค่อยแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะเด่นเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยเด่น6กับ3ว่าซั่น6 7 6 8 3 9 3 0 4 6 8 9 3 0นะคะต่อไปเลยจ้าบนล่างว่าสั่นสูตรนี้มาได้บนล่างว่าสั่นไปกลับน้ำเด้อว่าสั่น1712นะคะพี่น้องคะเอาพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเลขแลนนะคะแลนเงินล้านว่าสั่นแลนข้างเทิงสายด่วนนะจ้าเพิ่นบอกว่าแดนเก่าสำหรับมังกรเมไลเนาะพี่น้องเนาะ แอดหนูนามบอกว่าหลักร้อยว่าสั่นงวดที่แล้ว237มา2เนาะจ้างวดนี้348หลักร้อยของแอดหนูนามเนาะต่อไปเลยจ้ารัฐบาลไทยชุดเต็มพี่ควายเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าพี่ควายคนโก้เนาะจ้าเพิ่นบอกว่า549 742 506เนาะจ้าเด่น4เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะคนถามหาหลายหลายพี่น้องเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นเข่าแบบว่าต้องกลับนะคะแต่ว่า3ตัวเพิ่นบ่เข่าเพิ่นให้427นะคะพี่น้องมาตามต่อจากแอดมรกตบอกว่า2/5/68 676 686เนาะค่ะอะไรก็อีกใบหนึ่งว่าซั่นอันกันหมื่นเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งชุดเน้นเพิ่นนะคะ 6176 2ตัวแขนๆก็คือ 76 กับ 86 นะคะเพิ่นน่าจะเน้น 76ด้วยพี่น้องเนี่ยเนาะสำหรับแนวทางของแอดมรกตเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดละเด่นนะคะแอดละเด่นบอกว่าเลขชุดเต็มนะคะสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างนะคะเพิ่นบอกว่าข้างเทิงเด่นเก้ากับ0เนาะเน้นๆ905 1915แล้วก็369เนาะ2ตัวเทิงเน้น05 0595และ69ข้างล่างก็เด่น0กับ9เนาะจ้ะเน้น92 60และ40นะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเมื่อกี้เด่นบนนะคะอันนี้เด่นล่างพี่น้องคะ ของแอดมังกรเมไลเนาะเด่น5ล่างว่าสั่น อ่ะพิจารณาได้เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดเซนมีคนกระถามหาหลายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเน้น97และ98ส่วนสุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอสำหรับแนวทางแอดเซนมีเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าโตเดียวว่าสั่นพี่น้องคะโตเดียวซอสนามบินน้ำงวดที่แล้ว7งวดนี้6เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะสูตรนี้เนาะค่ะพี่น้องคะสูตรนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่น04งวดที่แล้ว72งวดนี้04นะคะแอดแมงปอนะคะแอดแมงปอมาเบิ่งค่ะแอดแมงปอบอกว่า เน้นๆคือดอกจันนะคะ518 517 527และ857เนาะค่ะ สองตัวดอกจันก็คือ18 17 27 57และ58เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าแอดไทยๆว่าสันพี่น้องคะแอดไทยๆบอกว่างวดนี้36 37 26และ27เนาะพี่น้อง โกลันบนนะคะโกลันบนบอกว่างวดนี้เด่น0กับ2สำหรับแนวทางของแอดเคอีเนาะค่ะ มาเบิงลั่นบนค่ะลั่นบนเด่น5กับ8นะจ๊ะสำหรับแนวทางแอดเคกีผู้ใดมักคอยจวดจัดนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลางนะคะลางเพิ่นบอกว่าเด่น5และ6เด่นที่สุดก็คือ6ลางว่าสั่นศูนย์มาแห้งได้พี่น้องเอา60ก็แล้วกันนะคะเพราะว่างวดนี้ก็จะให้ศูนย์มาแห้งนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง3ตัวบนเนาะค่ะ แอดไทยๆเนาะพี่น้องเนาะ3ตัวข้างเทิงแอดไทยๆ2ตัวและ3ตัวเนาะจ้ะ2ตัวอยู่ที่66 67 68 76 77 86เนาะค่ะ3ตัวอยู่ที่677 86 766 778แล้วก็788นะคะสำหรับแนวทางแอดไทยๆเนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดนามภูเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวจอดข้างล่างว่าสั่นพี่น้อง82มักกะจวดบ่มักกะพานว่าสั่นเนาะค่ะเนาะ ปิดท้ายด้วยแนวทางของเน้นแก้วเนาะค่ะเน้นแก้วบอกว่า2พฤษภาพี่น้องค่ะแคปหน้าจอได้เลยนะคะเพิ่นบอกว่าเด่นล่างอยู่ที่4 5 7 8ชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของเน้นแก้วเนาะค่ะเนาะ กองฉลากบ่มีเลขดับนะจ๊ะว่าซั่นเพิ่นว่าเลขดับชนเด่นคงที่ไว้ให้เลือกเด่นเด้อว่าซั่นพี่น้องยายไพก็บอกสุขสันต์วันแรงงานพี่น้องค่ะเอาท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า